สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที หนึ่งคันครับผมมานำเสนอ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ รถเครื่องเกียร์ท้ายเดิมๆเลยครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยรื้อครับผม สภาพสวยกิ๊กครับ คันนี้สภาพนางฟ้าเลย ท่านใดสนใจมาดูรถได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นคานโค้งนะครับผม รอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ก้อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะครับผม อุปกรณ์ติดรถจะมีใบดันหน้าแล้วก็เป็นฐานหกนะครับ เป็นฐานพวนตาช้าง ในยี่สิบสองนิ้ว หูสะโพกยังสวยเลยครับ ท้ายไม่เคยแกะ ฝาไฮก็ยังไม่เคยแกะนะครับผม ซีลล้อทั้งสองข้างยังไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเลยครับ หูลากสวย ผานหลังเป็นตาช้างนะครับ เป็นผานหก กระทะล้อสวยครับ สี่ สี่เส้นเลยครับผม พร้อมยาง ท่านใดหาสวยๆไว้ใช้งานนะครับ เชิญเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก รถอยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ ก่อนเดินทางโทรสอบถามได้นะครับ เครื่องเดิมๆครับ ฝาวาล์วไม่เคยเปิดเลยครับผม ใครหาสภาพสวยเดิมๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบเชิญเลยนะครับผม สภาพนี้นางฟ้าเลยนะครับ รถอายุประมาณสิบปี ยังสวยสภาพเดิมๆ เครื่องไม่เคยแตะ เกียร์ท้ายคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนเลยครับ สภาพนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับผม สภาพนางฟ้าเลย ท่านใดสนใจนะครับ ดูแล้วชอบถูกตาเชิญเลยครับผม ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก รถอยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ มาดูรถมาลองขับได้ครับ ราคาคุยกันได้ครับผม เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ รถสวย ไฮดรอลิกเยี่ยมครับ ปั๊มเดิมโรงงาน หางไม่มีกระตุก ยางดีสี่เส้น ถ่ายให้ดูรอบคันเลยครับผม สภาพนี้ใช้งานได้เลยครับ ขับโฟร์จะได้ปกตินะครับ เป็นรถเดิมๆ เจ้าของใช้งานน้อยครับ สวยๆเก่าเก็บแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ รถ L สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นคานบนนะครับรุ่นนี้ ให้ดูรอบคันครับ ไฟหน้าด้านซ้ายจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ดูแล้วชอบ มาดูรถมาลองขับมาต่อรองได้ครับ พ่อค้าคุยง่ายครับผม โทรเลยครับสายด่วน ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม รถอยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ วันนี้สวัสดีครับ